คาถาสัจธรรมเงินไหลเข้า โดยมาดามแก้มเจ้าหญิงแห่งความสุข ฉันรู้สึกได้ถึงสายธารแห่งความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน เพราะสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เริ่มปรากฏแล้ว ดังนั้นฉันรู้ว่าไวเบรชั่นของฉันเกี่ยวกับเงินกำลังดีขึ้น และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด และมันจะเป็นเรื่องสนุกสำหรับฉันในทุกวัน ที่จะเห็นหลักฐานที่เปลี่ยนไป ว่าฉันกำลังสูดลมหายใจเข้าออกอยู่ในเส้นทางของความมั่งคั่ง และฉันยอมรับว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกการสร้างนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก่อนที่มันจะปรากฏในโลกของกายภาพ ดังนั้นมันโอเคที่เงินอาจไม่ได้ลอยมาในมือของฉันทันทีณตอนนี้ แต่ฉันสามารถอดทนและฉันได้เรียนรู้ที่จะสงบใจ ฉันโอเคที่จะรอสิ่งนี้ และฉันรู้สึกได้จริงๆแล้วว่าความใจร้อนของฉันได้เปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นบ้างแล้ว มันน่าตื่นเต้นที่จะเห็นหนทางที่จักรวาลกำลังเผยออกมาให้ฉัน ซึ่งเป็นหนทางที่มีความหมาย ที่ที่ฉันรับรู้ได้ว่าพลังงานของตัวเองกำลังยกระดับขึ้น และฉันสามารถรู้สึกได้ถึงคำพูดที่ฉันมีกับตัวเอง ว่าฉันกำลังขึ้นไปสู่สายธารแห่งการเงินตามที่ฉันต้องการ และฉันจะไม่เรียกร้องให้มันมาทั้งหมดทีเดียว แม้ว่ามันจะทำได้ แต่ฉันเรียกร้องให้มันมาเรื่อยๆตามความต้านทานที่น้อยลงของฉัน ตามที่ฉันกำลังฝึกฝนอยู่ และมันน่าตื่นเต้นกับการผจญภัยและสิ่งเซอร์ไพรส์ และหนทางที่มันกำลังมาตามโฟลว์ และฉันชื่นชมยินดีเรียบร้อยแล้ว ฉันชื่นชมความรู้ของฉัน เกี่ยวกับเสียงภายในที่คอยนำทาง และซาบซึ้งกับความเข้าใจเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูด ฉันซาบซึ้งที่มีผู้คนมากมายแสดงหลักฐานว่า ความมั่งคั่งสามารถไหลเข้าสู่ประสบการณ์ของเขาได้ และฉันตั้งหน้าตั้งตาที่จะพบผู้คนที่สามารถบอกเรื่องราวของเขาว่า ก่อนหน้านี้ไม่นาน พวกเขาก็เคยสิ้นหวัง และแล้วเงินก็เริ่มไหลเข้ามา ฉันชอบฟังเรื่องนี้จากพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาพูดว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันอยู่ตรงนั้นสำหรับฉันเสมอ หรือเธอไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย มันดีมากเลยที่เราเสกสร้างได้ในช่วงเวลาหนึ่ง และต่อมาสิ่งนั้นก็มาปรากฏ และฉันจะเดินเส้นทางนี้บ้าง และในเวลานั้น ฉันก็มีความสุขกับการเสกสร้าง เพราะฉันรู้สึกดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ฉันพัฒนาชีวิตในหลายๆด้าน และฉันตื่นเต้นที่จะเห็นสายธารแห่งการเงินไหลเข้าสู่ประสบการณ์ของฉัน ฉันรู้ว่าฉันมีคุณค่าคู่ควรกับมัน และฉันไม่มีข้อสงสัยใดๆ แม้ตอนนี้ ไวเบรชั่นของฉันอาจไม่ค่อยดีนิดหน่อย แต่ฉันรู้สึกได้ว่าการคุยกับตัวเองแบบนี้ จะทำให้ไวเบรชั่นของฉันอยู่แนวเดียวกับตัวตนที่แท้จริง ฉันเข้าใจดีว่างานของฉันคือหนทางสู่อารมณ์ดี มันไม่ใช่การเดินออกไปค้นหาทางอื่น มันไม่ใช่การค้นหาวอร์เท็กซ์ที่ทำให้เงินไหลเข้ามา และฉันไม่ได้ต้องการวอร์เท็กซ์เพียงวอร์เท็กซ์เดียว ฉันต้องการวอร์เท็กซ์มากมายให้เปิดรับฉัน ฉันต้องการเป็นจุดศูนย์รวมของเงินจำนวนมหาศาล เริ่มที่จะไหลเข้ามาสู่ประสบการณ์ของฉัน ฉันกระตุ้นจินตนาการของตัวเอง และมันไม่มีที่สิ้นสุดเลย ในสิ่งที่ฉันจะทำกับสายธารแห่งการเงิน มันสนุกมากๆ ฉันรักความคิดที่ฉันกำลังเล่นเกมการใช้จ่ายเงิน ฉันรักความรู้สึกที่มีเงินอยู่เต็มกระเป๋า ฉันรักความรู้สึกแบบนี้ที่ฉันส่งออกไปยังจักรวาล และฉันยังรักสถานการณ์การเงินที่ฉันได้ประโยชน์ ที่ฉันได้จ้างสิ่งหนึ่ง เพื่อที่จะนำไปทำอีกสิ่งหนึ่ง หรือซื้อสิ่งหนึ่ง และนำมันกลับบ้าน แต่ที่เหนือกว่านั้นคือ ฉันสนุกสนานกับความรู้สึกอิสระ และมันน่าสนใจที่เมื่อฉันรู้สึกอิสระณเวลานี้ แม้ตอนนี้เงินของฉันจะมีไม่มาก แต่ฉันได้อยู่ในหนทางการฝึกทลายอารมณ์ด้านลบ ฉันสามารถรู้สึกได้ว่า ฉันได้ฝึกฝนไวเบรชั่นให้อยู่ในด้านบวกมากขึ้น และฉันได้เข้าใกล้มากขึ้นแล้ว อาจเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแล้ว ฉันเต็มใจที่จะเล่นเกมนี้ มันทำให้มีความสุขเบิกบานใจมากที่เล่นเกมนี้ การเล่นเกมนี้มันคือการให้ชีวิตแก่ตนเอง และฉันสามารถเล่นมันได้ทั้งวันทั้งคืน มันจะดีแค่ไหนนะที่ฉันมีสิ่งนั้น มันจะดีแค่ไหนนะที่ฉันมีสิ่งนี้ ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากกับความมั่งคั่งที่ไหลเข้าสู่ประสบการณ์ตัวเอง มันมีความมั่งคั่งมากมายหลายทางที่ไหลเข้ามาหาฉัน ฉันมีความมั่งคั่งของความกระจ่างชัดเจน ฉันมีความมั่งคั่งของความแข็งแกร่ง ฉันมีความมั่งคั่งของสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีความมั่งคั่งของเพื่อน ฉันมีความมั่งคั่งของสิ่งต่างๆมากมาย และตอนนี้จักรวาลให้ความมั่งคั่งของเงินกับฉัน และความมั่งคั่งที่จะตรวจสอบตัวเองว่าฉันอยู่ในแนวเดียวกับสิ่งที่ฉันต้องการ และมันเป็นเรื่องจริงว่าไม่มีอะไรที่ฉันจะเป็นไม่ได้ ทำไม่ได้ หรือมีไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการที่สุด ฉันบอกจักรวาลว่าฉันต้องการการตอบรับว่าไม่มีอะไรที่ฉันจะเป็นไม่ได้ ทำไม่ได้ หรือมีไม่ได้ และเรื่องเงินก็ใช่ด้วย ฉันสามารถรู้สึกได้ว่าเงินกำลังเดินทางมาหาฉัน และฉันซาบซึ้งในสิ่งนี้ แม้มันจะเพิ่งเริ่มไหลเข้ามา และฉันภูมิใจในตัวเองในสิ่งที่ฉันกำลังฝึกฝนมา ฉันตื่นเต้นจะดีขึ้น ดีขึ้น และมีความสุขในจุดที่ฉันยืน ฉันทำได้ดีทีเดียว ฉันมาได้ไกลมาก ฉันภูมิใจในจุดที่ฉันยืนอยู่ ฉันรู้ว่าจักรวาลเห็นฉันในแบบที่ฉันเป็น ฉันสามารถฟังบทความนี้เวลาไหนก็ได้ที่ต้องการ ฉันจะฝึกฝนตามบทความนี้มากขึ้นมากขึ้น เพราะมันรู้สึกดีมาก ความจริงแล้วเมื่อมีบทความนี้ แม้เงินจะไหลเข้าหรือไม่ในตอนนี้ มันก็ไม่สำคัญสำหรับฉัน เพราะฉันรู้ว่ามันกำลังมา ฉันไม่ได้แม้แต่สงสัยหรือตั้งคำถามว่ามันจะมาไหม ฉันไม่แม้แต่จะหวังหรือเชื่อว่ามันจะมา แต่ฉันรู้ว่ามันจะมา มันเป็นเรื่องของเวลาหรือเปล่า ไม่ มันไม่ใช่เรื่องของเวลา มันเป็นเรื่องของการที่ฉันอยู่แนวเดียวกับสิ่งที่ฉันต้องการ และมันโอเคที่ฉันต้องการมัน เวลาสถานที่ ความเป็นจริง ทำให้ฉันเข้าใจกระจ่างแจ้ง ฉันปล่อยจรวดแห่งความปรารถนาออกไปหลายครั้ง และมันยังกระตุ้นอยู่ภายในตัวฉัน พลังงานต้นกำเนิดและตัวตนภายใน พยายามบอกฉันว่า มาทางนี้สิ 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 และฉันสามารถบอกสิ่งที่ฉันคิดในตอนนี้ได้ว่า ฉันได้มาทางนี้แล้ว และไวเบชั่นของฉันได้อยู่ทางนี้แล้ว และตอนนี้ก็ปล่อยให้เงินหลั่งไหลเข้ามาได้เลย